นี่พ่อมีอะไรมาให้ด้วยล่ะเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญ
อะไรคะ เป็นของขวัญจริงเหรอ
นี่เลยให้ดูเลยเอามาแกะแกะตรงนี้มานี่ของขวัญลูกเอาแกะดู
นี่คือรูปอะไรอ่ะอ๋อ
ลองแกะดูสิ
เหมือนเป็นรูปต้นไม้
อ่าลองแกะดูสิ ค่อยๆแกะหล่นเดี๋ยวหล่นอึ๊บ
ของขวัญเนื่องในโอกาสอะไร
อ่า
โอ้ต้นคริสต์ม
คะ
เอาเป็นวันพ่ออุ้ยมีตัวอะไรไหนลองตั้งที
าส
เดี๋ยวลองวางที หืม
ที่ภาพอยู่อ่ะเปล่า
ไหนตั้งได้ไหม
นี่ค่ะ
อ่าตั้งตั้งบนนี้อ่านี่นี่เนี่ยทำให้อ่า
วันนี้ค่ะ
เอาตั้งบนนี้ก็ได้อ่า
ลองดูกันหน่อยค่ะ
ลองดูกันสิ
ง่ายง่าย เปิดยังไงวะ
เลือด อ่ะลองเลือดให้ดู
เงิน
เว้ยมาแล้ว
รักคริสต์มาส
ขอบคุณค่ะหรือยัง
เกือบ
ขอบคุณ สวยไหมชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
อ่าเอามาอวดเอามาอวดเลยเอามาอวด YouTube แล้วอวด YouTube อวดท่านอวดอวดคนดู
ทำไมหนูถึงได้ของขวัญหนูรู้ไหม
เพราะว่าหนูระบายสีวันพ่อ
ใช่ บอกเพื่อนๆนะคะ
อืม
อยากได้ของขวัญ ต้องระบายสีให้เก่ง
อ่า
เก่งค่ะ
ๆบ๊ายบายยังคะ
มีบางคนเขาได้กันแล้วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย